กรุงเทพมหานครเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับมีครอบคลุม ทั้ง ห้าสิบ สำนักงานเขตนะครับโดยมีโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนนะครับ ผู้บริหารกรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครพลตำรวจอัศวินขวัญเมืองรวมท่านท่านปลัดกรุงเทพมหานครครับผู้บริหารระดับสูงของกรุงเทพมหานครก็ลงเข้าไปสัมผัสพื้นที่โรงเรียนนะครับโดยการไปตรวจเยี่ยมสิ่งที่กรุงเทพมหานครนะครับให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษาเป็นอย่างมากเรานะครับต้องต้องเรียนว่าในของ ห้าสิบ สำนักเขตนะฮะนะครับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนี้พร้อมนะครับในเรื่องของการ จัดทำในเรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อที่จะให้เด็กของเรานะครับมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพนะที่สำคัญคือต้องเป็นเด็กที่ดีมีคุณธรรมนะครับก็สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเอาช่วยกันนะครับกรุงเทพมหานครนะครับก็นะครับเรามีโครงการอาหารเช้ากลางวันให้กับเด็กโรงเรียนกรุงเทพมหานคร นะครับรายหัวนี่คืออาหารเช้า สิบห้า บาทนะครับอาหารกลางวัน ยี่สิบห้า บาทนะครับเราได้มีการไปติดตามนะครับในเรื่องของการ จัดดำเนินการเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับต้องบอกว่าของเรานะครับเป็นโรงเรียนที่ เด็กค่อนข้างฐานะ ไม่สูงมากในเรื่องของรายได้นะครับได้มีโอกาสนะครับที่เข้าไปศึกษาต่อนะครับในเรื่องของด้าน การศึกษานะครับเราก็รับสมัครเด็กนะครับในทุนในวันนี้นะครับจำนวนทั้งสิ้นปีละหนึ่งร้อยทุนนะครับเพื่อจะให้เด็กเหล่านี้ก็จบนะครับในการเรียนเรียนแล้วเนี่ยของมหาวิทยาลัยก็กลับมาเป็นคุณครูของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วเรามีการร่วมมือกับ สิบเอ็ด สถาบันการศึกษาด้วยกันนะครับรวมทั้งที่มีการเขาเรียกว่าโครงการช้อนครูนะครับเราก็จะให้โครงการแบบนี้นะครับที่จะมาช่วยเสริมนะครับ เติมนะครับให้กับนักเรียนกรุงเทพมหานครนะครับให้รับโอกาสได้มากที่สุดนะครับต้องบอกว่าของเราอาจจะเป็นเด็กที่ ได้รับโอกาสน้อยนะครับเราก็ต้องช่วยกันหลายๆส่วนนะครับเรามีโครงการหลายๆโครงการที่ ท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับในความห่วงใยโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิดนะครับเรามีสิ่งต่างๆที่เข้าไป ให้ความช่วยเหลือกับโรงเรียนกับเด็กๆนะครับเรื่องแมสนะครับเราก็จัดให้นะครับมีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับมีเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะฮะก่อนเข้าโรงเรียนนะฮะก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิอยู่หน้าโรงเรียนนะครับเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยครับเราจะมีการตรวจเช็คอุณหภูมิทั้งสามเวลานะครับตั้งแต่เช้าก่อนเข้าเรียนแล้วก็ช่วง กลางวันนะครับแล้วก็ก่อนกลับบ้านนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความห่วงใยนะครับนะครับในการรองรับมาตรการต่างๆเนี่ยกรุงเทพมหานครด้วยความห่วงใยจากผู้บริหารเนี่ยก็ ต้องเข้าไปดูแลแล้วก็เข้าไปออกมาตรการให้โรงเรียนนะครับขอความร่วมมือโรงเรียนให้ถือปฏิบัตินะครับเพื่อเป้าหมายคือให้เด็กๆปลอดภัยอยู่ได้นะครับต้องบอกว่าตั้งแต่อนุบาลนะครับป หนึ่งนะฮะถึงมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยนะครับเด็กทั้งหมดก็ ทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นกว่าคนเนี่ยนะฮะเราให้ความดูแลนะครับอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะ ให้ความมั่นใจกับผู้ปกครองว่าผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาที่โรงเรียนเราของกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยจะได้รับการดูแลอย่างดีนะฮะในเรื่องของอาหารเช้ากลางวันเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องความปลอดภัยนะครับเรามีกล้อง ซี ซี ที วี ทุกมุมนะฮะที่จะดูแลความปลอดภัยให้เด็กๆนะและสิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็รวมทั้งคุณครูด้วยนะฮะเราก็มีการอบรมนะครับคุณครูนะครับให้การดูแลให้การใกล้ชิดกับเด็กๆนะครับเพราะว่าปัญหาสังคมที่เกิดมาเกิดเกิดการช่องว่างเยอะนะครับแต่กรุงเทพมหานครต้องบอกว่าของเราเนี่ยใกล้ชิดเด็กๆมากนะครับเพราะเด็กๆอยู่กับเราตั้งแต่ อนุบาลนะครับปฐมวัยไปถึงจบมัธยมนะครับช่วงเวลาที่อยู่เราเนี่ยนะเราก็ มีความใกล้ชิดนะครับแล้วเราตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่พิเศษนะครับรวมทั้งเรื่องของ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่กรุงเทพมหานครได้รับโอกาสได้รับความอนุเคราะห์นะครับเขาก็มานะครับมาทำประโยชน์ให้ให้กับโรงเรียนเรา ครับ กรุงเทพมหานครนะครับได้มีนะครับนวัตกรรมที่ขับเคลื่อนนะครับ ของมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติเนี่ยนะครับเรามีโรงเรียนนะครับที่ นำเสนอนะครับขออนุญาตนำเสนอว่าเรามีโรงเรียนอย่างของโรงเรียนสุเหร่าลาดพร้าวนะครับที่จะเป็นกิจกรรมจากขยะในโรงเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราลดโลกร้อนหนึ่งนะครับเรามีการโรงเรียนประชาธิปไตยในโรงเรียนนะครับโรงเรียน วัดบุรณวาสเกียรติทวีวัฒนานะครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็ส่งเสริมนะและนวัตกรรมตรงนี้นะครับต้องเกิดจากเด็กด้วยนะครับเด็กให้มาความร่วมมือกับทางโรงเรียนนะครับเราได้ขับเคลื่อนไปนะครับเพราะตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าในโลกปัจจุบันนะฮะก็นวัตกรรมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเราจะต้องปรับให้รูปแบบให้ทันนะครับกับในโลกแห่งโซเชียลเน็ตเวิร์กตรงนี้นะครับผมขอเชิญชวนนะครับทุกภาคส่วนนะครับในที่สังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับให้มาร่วมนะครับในการส่งคลิปวิดีโอนะครับความยาวไม่เกินห้านาทีนะครับภายในหัวข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้เรียนรู้นะครับผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมและพลเรือนที่เข้มแข็งนะครับบนพื้นฐานนะครับของคุณธรรมจริยธรรมนะครับและค่านิยมร่วม ข้อมูลรายละเอียดนะสามารถที่จะศึกษาได้ที่เว็บไซต์ของสภาการศึกษานะครับนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะครับ